ก็ได้ความรู้สึกแบบสูงๆเนี่ยพอถึงบ่าย 3ระฆังก็ตีลั่นไปหมดเลย แล้วเราก็เจอแล้ว เหยื่อตัวจริง แล้วเข้าร้านอัลเบอร์โต อัลเบอร์โตเต็มด้วยแมวอีกแล้ว
มีแมวตัวใหญ่นี่แมวตัว เป็นตัวกบมันน่ารักเนาะ
นางแมวอ้วนกับนางกบอ้วน
หนึ่งสอง แล้วสีเสื้อตัดกับสี
ตินตินในภาษาต่างๆเยอะแยะไปหมด
สองปึกเลย
นอกจากเป็นการ์ตูนแล้วก็เป็นหนัง เป็นทุกๆอย่างสำหรับเด็ก
อันนี้คือคน
และผู้ใหญ่ที่ไม่ยอมโต
อันนี้คนเขียนตินติน
อันนี้คือบ้านของตินตินจริงๆล่ะ595 ยูโร325และ385ถ้าเป็นเครื่องบินลำนี้เขาบอก 1,765 ยูโร
นี่คือความจริงและความฝันของตินติน นี่ความจริง นี่ความฝัน
499 ยูโรถ้าสนใจ Fact and Tintin Image
เขาเรียกว่า real ที่นี่นี่มาที่ไหนกันนะ ตินตินท่วมตัวหมด
นี่คือนักท่องเที่ยวที่มารอขึ้นเรือ จะชมเมือง เรากำลังจะซื้อตั๋ว ตามเขาลงไป ผู้ใหญ่ 12 ยูโร เด็ก 7 ยูโร
นี่ไง แล้วก็ เขาบอกว่าถ้าเกิดกลับมาขี่ให้มา summer
บอกว่า beyond this point เขาบอกห้าม drink เราก็เลยต้อง drink กันก่อนเข้าไปในเขตนี้ <laughs> ได้เนี่ย
ก็เนี่ยกินเนื้อที่เหลืองๆเธอมา
กัปตันมาแล้วเดี๋ยวได้ลงนะ
เขาจะคุยกับเรา
<coughs> หมอหมอหมอ หมอด้านนี้เลยก็ได้หมอนั่งด้านนี้เลย
อุ้ย เธอได้นั่งใกล้คนขับนะเนี่ย เธอนั่งได้นั่งใกล้คน
นี่นั่งชิดเลยนั่ง
ขับเลยได้ไหม
เดี๋ยวพาเขาไปติดอีก
ไม่ได้ พาไป
เรายึดหน้า
Welcome everybody on board and welcome in Bruges.
This have you been there? Yeah, no. No?
Bienvenue ici à Bruges et bienvenue ici à bord.
Yes. Yes, yes.
Welcome in Brugge and welcome on board.
I must. Oh. Yes.
Meters high, 272 feet.
I
172 meter hoog.
Yesterday I've been at
จะรอดได้ไหมเนี่ย
Ghent German and go in French. French.
And here in front, the Bonifacius Bridge, 1910, a very young bridge, we call it also the bridge de Pont Boniface, 1910, très jeune. On l'appelle here behind the bridge on the left side.
สวยนี่รูปปั้นนี่ก็
Ah oui, regarde ça.
ที่เรามาโอ้ยบทนี้เราควรจะมา มันจะเป็นบทหนึ่งที่เราควรจะมา
เรามาแล้วไม่เหรอเรามา
It was a German painter.
ก็
There is also an old pharmacy that you can visit from the 17th century. Alors ici à droite, il y a le vieux hôpital de Saint-Jean.
เลย เลย
Ça date de 1188.
นี่
C'est plus un
เรากำลังจะผ่านสะพาน
Il n'est pas amoureux, il est tout seul.
ที่เตี้ยที่สุดในเมืองนี้
เอาไอ้นั่นปลาให้มัน
When you see a
บอก
เอาเนื้อปลาให้
captain without hair, you know what's happened.
ระวังหัวด้วย
ปลาให้ มัน
It was the bridge.
เขาบอกเป็น สะพานเตี้ยที่สุดในเมือง
Quand vous voyez un capitaine sans cheveux, vous savez ce qui s'est passé.
นี้
C'était le pont. Als je een kapitein ziet zonder haar, dan weet je wat er gebeurd is, de brug.
โอ้ยตามความจริงอันนี้ตามความจริง ต่ำกว่าเมื่อวานเยอะเลย มันก็
แล้วเราก็กลับมาท่าเรือที่เราออกไปกี้นี้
อ้าวพี่กลับมาถึงแล้วเหรอ
ไม่เป็นเรื่องของคนไทย
ต
อ้อม้เลย
องไป basic ก่อน
นี่แหละคือท่าเรือที่เราขึ้นมา
เยอรมันฝรั่งเศสสวิสอิตาลี
En ik gedacht,
อ้าวเขาเลยไปอีก
ja, het gaat wel zijn. En ik gedacht dat met de bende de beeld op draaien.
เป็ดดำเป็ดดำ
So here meters high, 366 steps to climb up, 47 bells in the tower, and the whole carillon weighs 27 tons. Le beffroi, elle a une hauteur de 83 mètres, 366 marches pour monter, 47 cloches dans la tour qui pèsent 27 tonnes. Het belfort 83.
In de toren en het hele klokkenspel weegt 27 ton.
Serieus klokkenspel inderdaad. 1390, she was restored 2015, only the small bricks on one side.
Van Amsterdam tot Rijssel, maar heel sterk geaccentueerd hier bij ons in Brugge. In de donkerroodbruine kleur, het kleur van de middenstand, en deed ossenbloed in de verf om dit kleur te bekomen.
Ici à droite, c'était un couvent des pères jésuites après le consulat britannique et maintenant c'est une école élémentaire. Het was een klooster van de paters Jezuïeten, nadien het Britse consulaat.
ห้าม แต่ตอนนี้คิวคนลดลงแล้ว ตอนนี้เราก็จะเริ่มขึ้นเรือ คิวน่าจะลดลง
The most important thing, le plus important, 2, 4, 6, 8.
อ้าวไม่ใช่ลงข้างหลังไง
แกล้งบอกว่า
Thank you ตอนขึ้นจากเรือ
เพราะว่าปลอดภัยอ่ะ
ที่ขำก็คือ นับตอนออกแล้วนับตอนขึ้น ว่าจำนวนคนเท่าเดิมหรือเปล่า
เผื่อคน ก็กลัวคนเกินมาว่ายมา
กลัวคนกระโดดน้ำไปกับเป็ด เมื่อกี้
เพราะเธอทำให้ดอกไม้บานแม้ในคืนเดียวดายเพราะเธอที่เข้าใจเห็นในความสำคัญทำให้ฉันมีวันนี้
เพราะเธอ รักจึงดูงดงาม เหมือนที่มันควรเป็น เพราะรักเพียงคำเดียวทำให้ฉันเข้าใจ รับรู้ในสิ่งที่เป็น เพิ่งจะได้รู้ความจริงว่าความรักแท้คืออะไรเพิ่งจะได้รู้จริงๆว่าความรักคือการให้ไป ให้เธอ ให้เธอ
เพราะเธอทำให้คนสีดำฝันจะเป็นคนดีเพราะรักที่ฉันมีฉันชอบฉันวันนี้มากกว่าฉันเมื่อวันวาน
เพิ่งจะได้รู้ความจริงว่าความรักแท้คืออะไร เพิ่งจะได้รู้จริงๆว่าความรักคือการให้ไป ให้เธอ ให้เธอ
เพราะเธอ ทำให้คนสีดำ ฝันจะเป็นคนดี เพราะรักที่ฉันมี ฉันชอบฉันวันนี้ มากกว่าฉันเมื่อวันวาน เพราะรักที่ฉันมี ฉันชอบฉันวันนี้ มากกว่าฉันเมื่อวันวาน
ขอบคุณครับ
อยากจะปีนดอยปุยหยอกกับปุยเมฆขาวไปเยี่ยมดอยเต่าล่องแพแม่ปิง ขึ้นไปดอยอ่างค้างทักทายกับแม่คะนิง แอวเวียงพิงยามหนาว ติดอยู่ตรงเรื่องเดียวตรงที่ยังโดดเดี่ยวเที่ยวคนเดียวมันเหงา ได้แต่นั่งตบยุงคุยกับเดือนกับดาวยิ่งดึกยิ่งหนาวหัวใจ มีไหมมีใครสักคนคนไหนที่ใจดีดีเป็นเพื่อนไปแอวกับปี้อย่าให้ปี้เหงาตายคนเจียงใหม่เขาขาวคงจะไม่ใจร้ายเขาคงหับฝากหัวใจ ไว้นานแสนนาน อยากจะอู้คำเมืองแต่ก็อู้บ่จ้างจะมีใครบ้างช่วยสั่งช่วยสอนอยากกินปลาจอมปลากับจิ้มกับข้าวนึ่งฮ้อนๆถ้ามีคนป้อนก็ยิ่งดี ติดอยู่ตรงเรื่องเดียวตรงที่ยังโดดเดี่ยว เที่ยวคนเดียวมันเหงา ได้แต่นั่งตบยุงคุยกับเดือนกับดาวยิ่งดึกยิ่งหนาวหัวใจ มีไหมมีใครสักคน คนไหนที่ใจดีดีเป็นเพื่อนไปแอวกับปี้อย่าให้ปี้เหงาตาย คนจริงใหม่เขาขาวคงจะไม่ใจร้าย เขาคงหับฝากหัวใจ ไว้นานแสนนาน สายลมจอยเมฆลอยเต็มฟ้า คือถิ่นล้านนาเมืองฟ้าเวียงพิง น้ำใจคนงามเหมือนกับน้ำแม่ปิง ขอหักเวียงพิงจวบจนวันตาย สายลมจอยเมฆลอยเต็มฟ้า คือถิ่นล้านนาเมืองฟ้าเวียงพิง น้ำใจคนงามเหมือนกับน้ำแม่ปิง ขอหักเวียงพิงจวบจนวันตาย ขอหักเวียงพิง จวบจนวันตาย